ไม่อยากจะโม้นะศิลปะผมนี่เกรดสี่นะครับ
คิมูจิใครวะคิมูจิดิ
ศิลปะเกรด
ไปน้องหวายอยู่ว่าเรียกน้องหวายมารู้เรื่อง
เกรดสี่นี่ต้องเป็นปากกานะปากกากับ
ไม่อยู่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 
ให้น้องหวายมาวาดรูปอ่ะเออ
ดินสอ
แค่
อ่า
ตัวจริงเลยคนนั้น
มองก็รู้ว่าคือตัวอะไรครับวาดกบคือกบเลยผมอะ
โอเค
เข้าร่วมอ่ะผมเข้าร่วม
เฮ้ยห้ามเขียนเป็นตัวหนังสือนะไม่เอานะเอางี้เดี๋ยวก็จะเล่นโหมดเรียนแบบนะโอเคปะ
ของเลียนแบบเหรอครับ
เออเรียนแบบ
ไม่สิบกี่คนเนี่ยหกคนเหรอ
แล้วคนที่เล่นนี่คือห้ามอันนี้นะ ห้ามดูไลฟ์ก่อนนะโอเคปะ
หกคนนะเนี่ย
ไปดูไลฟ์แล้วกันนี่ไม่เล่นนี่ไปดูไลฟ์ดีกว่า
อ่า สองสี่หกโอเค
เหนื่อย
มีแค่นี้ใช่ไหมโอเค
หกคนนะ
ได้ เดี๋ยวเราจะมีโจทย์นะครับผมโจทย์สามพยางค์เลือกอะไรก็ได้ที่เป็นสามพยางค์อ่ะ สามพยางค์นะสามพยางค์ อ่ะกดเริ่มแล้วนะ
พยางค์
นี่สามพยางค์นี่ต้องวาดเหรอ
สามพยางค์
เออวาดอะไรก็ได้ที่เป็นสามพยางค์อ่ะ
อ๋อว่าอะไรก็ได้สามพยางค์ใช่ไหมพี่ผมงงรอ
อ่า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 
คิดไม่ออกเลย สาม
ได้ได้
ภาพเดียวภาพเดียวใช่ไหม
ใช่ดีภาพเดียว
อ๋อภาพเดียวเหรอครับ
ใช่
สิบหายละ รอวาดสามภาพเลย ลบยังไงวะ
อ๋อ แล้วลบยังไงวะเนี่ย เอาแล้วลบยังไงอะ
อยากลบไงด้านขวาไง
อ๋อโอเคโอเค บอกแล้ว ฟัง ปากกา
อะไรวะมันขำอะไรตรงไหนวะเนี่ยกูงง
ก็ขำ
ขำในจินตนาการนี่หว่ารูปมันก็ยังไม่ได้น่าขำอะไรเลยนี่แหละที่กูไม่เล่นก็เพราะอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยจะตายเอาชิบหาย <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยจะเสร็จไหมล่ะวันเนี้ยวาดอะ
อะไรวะ
วาดไม่เสร็จอะวันเนี้ย อ่ะค้างค้างไปแล้วนิ่งแล้ว
เอา
<chuckles> ขำโดยไม่มีเหตุผลนะคิดดูแล้วกันที่ดูจออยู่อะนิ่ง <chuckles> ก็แบบประมาณว่าขำ
โอ้ย
ไม่
จินตนาการในหัวตัวเองอะ
โอ้
เขาคิดแล้วไงเขาคิดไว้อยู่ไงว่าเขาจะวาดอะไรไง
เออ
เดี๋ยว
GTR.
เฮ้ยพูดทำไมเรา
ไม่รู้ไม่รู้ โอเคผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เสร็จเลยครับ
ไม่เสร็จละ
ผมเสร็จแล้ว
โอ้กูจะตาย
ปริศนา อ๋อมันมีเวลาให้จะมีเวลาให้วาดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออ ว่าไม่ต้องเอาสวยขนาดนั้นก็ได้นะ
อ่ะพี่พูดเองนะ
<laughs>
<laughs>
ผมก็บอกพี่แล้วผมมาศิลปะเกรดสี่
โอเคอาจารย์ เรามีอาจารย์อยู่ อันนี้โหมดอะไรโหมดเรียนแบบครับ เดี๋ยวเล่นเล่นเรียนแบบก่อนแล้วค่อยไปเล่นในนี่ โหมดไทย อุ้ยอีกสองคนใครแบบยังวาดอยู่วัดอะ
ผมเองพี่แป๊บหนึ่งจะเสร็จละเสร็จละ
งานละเอียด
<laughs>
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมึงไม่นึกถึงคนท้ายๆเหรอว่าจะวาดยังไง
ไม่พี่
รู้สึกว่าเวลามันจะบีบลงด้วยใช่ไหมแบบ
เออใช่เวลาบีบลงเลยนะ
เร็วต้องวาดให้เร็วขึ้นเออ เออ
โอ้ โอ้โห
กำลังมาเลยกำลังมาเลย
โอเค
ต่อไปใครอ่ะ
อะไรวะเนี่ยอ๋อมัน
ต่อไป
กำลังจะเป็นหนังเลยเรื่องนี้
ต่อไปผมวาด
แล้วมัน มีรูปอะไรมาให้ทำไงพี่
ก็วาดตามไง
วาดตาม
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนึกถึงเกมมวยปล้ำเลยนี่หว่า
อย่าพูดดิพี่วายกูก็ขำ
เออ <chuckles>
โอ้ยไอ้เหี้ยปวดท้อง
เสร็จแล้วนะ
ไอเกมเครื่อง Famicom
เสร็จแล้วนะผมอ่ะ
เชื่อเลยแม่เวลากูก็จะหมด เวรเลย
ภาพแรก
เสร็จแล้วผม
ภาพมันได้ไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันจะได้ของคนที่วาดคนก่อนหน้าแต่มันจะไม่เรียงไงว่าใครจะได้ของใคร
อ๋อ ต้องครบทั้งหมดทุกคนเลยใช่ไหม
<chuckles> เส้นด้วยตรงขำที่เส้นเยียวอะไร
โอเคเอาต้อง เชื่อ
<laughs>
เวลาจะหมดแล้ว
คนเยอะ
งานหยาบเลยบอกงานหยาบ
มันน้ำตาแตก
อะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี้ย
ของใครวาดวะเนี่ย มันเลือกสีได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลือกสีได้
แรกต้องลากมาอย่างนี้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
ร้อย
เวลาหมดแล้ว เรียบร้อยใครไม่เสร็จก็
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เออ
เอ้า อ๋ออ๋ออ๋อผมนึกผมกดผิด
โอ้ยจัดตัวนี้
ไอ้นี่เวลาไวใช่ไหม
อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เปรียบเทียบเขาก็จะว่าใครได้คะแนนเยอะใช่ปะ
เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย คือถามจริง อะไรครับนี่ ต้องเติมสีหัวหน่อย อ่ะ
เอ้าเวลาแม่งเร็วจัดอะไรเนี่ยให้
อะไรวะเนี่ย
อ๋อผมรู้แล้วอะไร โอเค
โอ้
ว้าอย่างที่
อ่ะ นี่
<chuckles> หมีล้มเลย
อุ้ยไออย่างนี้ ไออย่างนี้ เฮ้ย ทำไมไปกันน่ะ
ผมได้รูปเนี้ย
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยได้อยู่
เอาเวลาหมด
<laughs>
เวลาหมด
เนี่ยผม เนี่ยผมได้รูปต่อจากเขาเลย
<laughs> ไอ้ยักษ์คิมุจิใครวะ อ่ะน้องบอล
โอ้โห
โอ้โหเฮียต้นไม้
สีมาเอาสีออกด้วยคิดดูดิ
กูรู้สึกว่าต้นไม้ที่กูวาดไม่มีนะ
เออผมไม่กี่ขาดเลยอะ
เออเออดีได้อยู่ เยี่ยมเลย อะไรดี
อะไรเนี่ย
อะไรดีผู้ใดดี ผู้ใดทำเฮ้ยแล้วใครทำดีกูก็เลยไปกันใหญ่เลยดิดูดิกู
เท่อะ
อหย่างดี โอ้
ต้นไม้
เหลือเชื่อเลยต้นไม้มันหายไปไหนอยู่เนาะ
อุลตร้าแมนก็มาว่ะ
โอเค
เชื่อว่าผมได้นี่แหละผมได้ตรงนี้แหละ
อยู่ดีก็กลายเป็นส้มซะงั้น คนเหี้ยเลย
ผมได้แค่หัว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ยากเกินอ่ะ
คอมพิวเตอร์
ไม่บางคนก็เขียนเมาส์
เออมาดีมาดีอันนี้น่าดูรู้เรื่องอยู่
ใครเขียนเมาส์มา
เล็กจัด
อันนี้ เออ
นี่แหละผมต่อจากภาพนี่แหละมีเมาส์ด้วย
โอเคได้อยู่ได้อยู่
นะ
เฮ้ยทำไมมันเมาเหมือนกระดอเลยวะ
ไอ้
ชื่อเรื่องสุดเท่
โอ้โห ไปฉายเหรอ
เอออันนี้มันคืออะไรวะ
อุ้ยไม่เข้าใจเลยดินสอกดเหรอ
ดิวโดเหรอหรืออะไรยังไง เรามีแสงตรงปลายด้วยนะไฟฉายเหรอ
ผม ไม่ผมคิดว่าเป็นไมโครโฟนเลยก็ได้ทำเสียงไว้
Lightsaber Lightsaber
อะไร
เฮ้ย
มือ
นี่ <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
ยังฟัง
ใส่สีด้วย
เอออันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ
เนี่ยผมได้รูปนี้มา
ว้ายแล้วอันนี้คืออะไรดิอันแรกดิ กูก็นอนไปเลยละกัน เออใครดี
แอนตาเลียนแอนตาเลียน
เอ้ย อ๋อแบตเตอเลียน เอาแล้วแบตเตอเลียนทำไมกลายมาเป็นคนแล้ววะ
แล้วก็ใส่ เป็นคน
คืออะไรวะ คนใส่หมวก โอ้